ฉันทำงานวันแรก สวัสดีครับ หัวหน้า สวัสดีจ้ะ เธอเป็นเด็กใหม่ใช่ไหม ใช่แล้วใช่แล้วครับฟู่ ผมเป็นเด็กใหม่ครับฟู่ อ่ะ <laughs> ถ้างั้น เธอมาทำหน้าที่แทนฉันนะ โอเคไหม โอเคครับฟู่ปาสลิม เราไปเดินเล่นกันเถอะปะ ได้จ้ะพี่ทราย ไปเล่นที่ไหนหรอ ไม่รู้สิ เดินไปทั่วทิศทั่วแดนนี่แหละ โอเคโอเค เฮ้ย นั่นเด็กน้อยนี่ ฉันจับไปขายดีกว่าว่ะเออนี่แหละ ตัวประกัน เฮ้ย นี่แก จะจับฉันทำไมเนี่ย ช่วยด้วย ฮะ สลิมถูกลักพาตัวเฮ้ยเอาน้องผมขึ้นมานะ ไม่งั้นผมจะไปแจ้งความนะ แน่จริงก็แจ้งเลยจ้า ช่วยด้วยครับ พอดีว่ามีคนลักพาตัวน้องผมไปอะครับ ได้จ้ะหนูรอนี้นี่นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เอามือจกก้นแล้วก็จกกางเกงในออกมาซะ ตายแล้วตบ เฮ้ย คนร้ายล้มแล้ว